พึ่งพาตัวเองได้นะครับอย่างยั่งยืนนะครับ โดยที่มีการพึ่งพาตนเอง ยั่งยืน พึ่งพาคนอื่นน้อยที่สุดนะครับ บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับ เป้าหมายทั่วประเทศครับ เจ็ดสิบหก จังหวัด แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ แล้วก็ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า หมู่บ้านนะครับ ทุกตำบลจะต้องมีหมู่บ้านอย่างน้อยหนึ่งหมู่บ้านนะครับ เป็นเป้าหมายนะครับ เดี๋ยวนะครับได้ได้ได้เวลาสมควรแล้ววันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจาก ทีมยุทธศาสตร์ระดับอำเภอนะครับสองท่านนะครับ ที่จะมาให้ข้อมูลนะครับ หลักการหลักการและเหตุผลวัตถุประสงค์เพิ่มเติมเรียนเชิญครับ
นะครับเพราะดังนั้นก็ทำเรียบร้อยกันมาแล้วล่ะนะครับบทบาทของ แต่ละตำบลนะครับก็อยู่ที่บริบทของตำบลว่าจะทำอะไรยังไงกันได้บ้างนะครับอย่างที่ท่านปอได้พูดไปแล้วว่า โครงการนี้นะครับเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์นะครับแล้วก็เป็นโครงการที่จะต้องทำให้ตำบลและหมู่บ้านยั่งยืนนะครับตามแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกหมู่บ้านต้องทำนะครับต้องทำเรื่องนี้ด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่ในโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับหรือแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของของตำบลนะครับในเรื่องของถนนมีผลผู้คนรักกันอันนี้ต้องทำด้วยนะครับต้องทำเพื่อที่จะเชื่อมโยงทุกหมู่บ้านเข้าด้วยกันด้วยนะครับดังนั้นแล้วผมเชื่อว่าศักยภาพโดยเฉพาะท่านกำนันเป็นผู้นำนี้นะครับสามารถทำได้เลยล่ะนะครับ ท่านจะทำในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทางด้านของยาเสพติดนี้ท่านเป็นหนึ่งเลยล่ะนะครับในเรื่องนี้ก็หลายๆตำบลก็จะมาดูแล้วก็เอาเป็นต้นแบบด้วยนะครับในส่วนนี้ส่วนในเรื่องของ ในเรื่องของการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นนะครับ ทุกพื้นที่ทุกที่นั้นก็จะได้ทำร่วมกันอยู่แล้วนะครับส่วนในลงรายละเอียดนั้นเดี๋ยวผมจะให้ คุณมาเทิงนะครับได้คุยกันในเรื่องของหลักกิจกรรมธรรมชาติอะไรต่างๆที่เราจะต้องทำร่วมกันนะครับ
เป็นซีรีส์ตาดหมอกขึ้นมาเพื่อตั้งใจที่จะพัฒนาพื้นที่ตาดหมอกพื้นที่หุบเขาตาดหมอก ซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าเราจะอิงพื้นที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกก็จะลงตำบลห้วยใหญ่ตำบลบ้านโคกตำบลนาป่าตำบลตะบอก ขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่า ศักยภาพในเรื่องกำลังพลของเรามีน้อยนะครับก็เลย ตอนนั้นนะครับผม ตั้งเป้าไว้ที่ป้อมตำรวจน้ำเหล่าไปจนถึงตำบลห้วยใหญ่เออจนไปจนถึงสี่แยกตำบลตะบอกและถือว่าตำบลนาป่าทั้งตำบลเป็นพื้นที่รับผิดชอบของของของกลุ่มเรานะครับแต่ทีเนี้ยในฐานะที่ ตำบลห้วยใหญ่กับตำบลนาป่าอยู่ คิดว่าติดกันเลยก็ได้ครับมีแค่น้ำน้ำน้ำเราขวางอยู่ผมก็อยากจะ เห็นว่า อยากจะให้ตำบล ห้วยใหญ่เนี่ย มา ทำเกษตรอินทรีย์กันแบบเต็มรูปแบบกับตำบลนาป่านะครับ เพราะว่าผมถือว่าผมมาได้สิบกิโลนะครับขับมอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียวหรือก็วิ่งมาบ่อยนะครับ ซึ่งที่ผ่านๆมานะครับ เราลงพื้นที่ไป ประมาณเกือบสิบตำบลนะครับ ผมดูแล้วนะตำบลห้วยใหญ่เนี่ยเป็นตำบลสุดท้ายที่ที่เราก็ปรับตัวได้นะครับ คือทางทีมผมเขาปรับตัวได้ แล้วเรื่องอะไรที่ที่ผ่านๆมาที่แล้วแล้วมาจากตำบลอื่นเนี่ยอันไหนอันไหนบกขาดตกบกพร่องแล้วก็เสริมเสริมเสริมเข้าไป เลยมาลงที่ห้วยใหญ่ว่าเอ๊ะ
อ่านรายละเอียดนะครับในส่วนของบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริ สิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ของตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ครับบันทึกข้อตกลงความร่วมมือฉบับนี้จัดทำขึ้นระหว่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยใหญ่ กับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ปลัดอำเภอประจำตำบลห้วยใหญ่และผู้นำหมู่บ้าน ซึ่งมีเจตจำนงในการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีวารีรัตนราชกัญญา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในหมู่บ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำพร้อมทั้งขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ เป้าหมายการสร้างความยั่งยืนในทุกมิติ ทั้งสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม โดยการดำเนินการโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนเพื่อการพัฒนาสู่หมู่บ้านอย่างยั่งยืน บูรณาการเครือข่ายเชื่อมประสาน ให้เกิดการพัฒนาในทุกมิติอันเป็นประโยชน์แก่สังคม ส่งเสริมสัมมาอาชีพ เสริมสร้างสังคมสุขภาวะ สร้างความสุขสังคมไทยขยายผลให้สังคมมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน จึงได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ร่วมมือกันระหว่างส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและภาคีเครือข่ายในการพัฒนาสังคมชุมชนให้มีความสุขร่มเย็น และขับเคลื่อน ช่วยเหลือสังคมให้คนในชุมชนมีความสุขกายสุขใจที่เพิ่มมากขึ้นและยั่งยืน ข้อสอง กำหนดเป้าหมายการพัฒนาร่วมกันโดยมีการกำหนดพื้นที่และเป้าหมายการพัฒนาของชุมชน ให้มีการบูรณาการร่วมกัน สร้างสร้างพื้นที่ต้นแบบงานพัฒนาที่มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน สอดคล้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เกิดความรู้ สามัคคีเกื้อกูลซึ่งกันและกันในชุมชนและสังคม ข้อ สาม บูรณาการร่วมกันในการเสริมสร้างให้คนไทยในสังคม มีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศล เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มีวัตรปฏิบัติในการที่จะลดละการทำบาป การทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม และเพิ่มพูนในการทำความดี ช่วยกันดูแลสังคม เพื่อที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชน และเสริมสร้างให้คนพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้อ สี่ ร่วมมือกันในการสงเคราะห์เกื้อกูล บูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อช่วยเสริมสร้างสังคมสุขภาวะ พัฒนาสังคมให้มีความสุขอย่างยั่งยืน โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันเป็นอย่างดี ข้อ ห้า ร่วมกับเคลื่อนโครงการให้บรรลุเป้าหมายที่สำคัญ คือเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้าน ให้มีความอยู่ที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำ พร้อมพร้อมทั้งขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้เป้าหมายการสร้างความยั่งยืนในทุกมิติทั้งสังคมและสิ่งแวดล้อม ข้อ หก ส่งเสริมและสนับสนุนการทำงานของคณะทำงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ข้อ เจ็ด น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในการทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน ข้อ แปด สร้างพื้นที่ต้นแบบเกษตรอินทรีย์ โดยใช้หลักบูรณาการร่วมกันเพื่อให้เกิดความรู้รักสามัคคี ข้อ เก้า การจัดทำแผนพัฒนาเชิงบูรณาการในพื้นที่ให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ตัวชี้วัดยุทธศาสตร์การพัฒนาระดับอำเภอ จังหวัด และกลุ่มจังหวัด เพื่อขับเคลื่อนงานพื้นที่จากการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ บันทึกข้อตกลงฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นสามฉบับ ผู้มีอำนาจลงนามได้อ่านและเข้าใจข้อความโดยละเอียดแล้ว เห็นว่าถูกต้องตามเจตนารมณ์ทุกประการ ผู้มีอำนาจลงนามของทุกฝ่าย จึงได้ร่วมกันลงนามไว้เป็นสำคัญ และได้เก็บรักษาไว้ฝ่ายละหนึ่งฉบับ โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ลงนามเป็นต้นไป ลงนามร่วมกันณวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของบันทึกข้อตกลง หรือ เอ็ม โอ ยู ที่ทำร่วมกันก็จะมีทั้งหมด เจ็ด หน่วยงาน เจ็ด ภาคีนะครับผม
เอาสามฉบับเนี่ยรีบถือกันทั้งสามคนเลยไปให้ท่านข้างล่างนะ
ถ่ายตอนลงนามได้เลยครับ
เอาเอานายกลงนาม
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายตอนลงนาม
ลงที่ชื่อนายกไงลงที่ชื่อตัวเองนะครับ
นะครับ
แล้วก็สลับกันทั้งสามครับ พอเสร็จแล้วก็ส่งให้กันแล้วก็สลับ
ให้อาจารย์
ที่ปากกาก็เยอะ เออเออเอาไป
ขอให้มือขวาเขียน
คนหนึ่งเซ็นสามฉบับนะครับ
ดูตามรายชื่อนะครับรายชื่อที่ทาง อบตได้ ก็ ก็จะประกอบไปด้วยเจ็ด ภาคีเครือข่าย นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคศาสนาภาควิชาการเอกชน นะครับสื่อมวล
เอาหมดหรือยังใครทำทุกคนยัง
พี่ช่าง